นะคะก็กับช่อง ซากุระ Channel วันนี้น้องแอมจะพาทุกคนไปสอนจูบ อันดับที่หนึ่งน้องแอมจูบกับพ่อจูบกับผู้ชายไม่ได้นะคะ น้องแอมต้องไปเรียกแม่ก่อน แม่น้องแอมชื่อนะแม่แก้มนะจ๊ะ แม่แก้มค่ะ ว่าไงจ๊ะลูก ไปสอนพี่ๆน้องๆจูบกับผู้ชายหน่อยค่ะหนูจูบไม่ได้ พ่อเหรอ พ่ออยู่อีกบ้านนึงอ่ะ โอเคป่ะ ไปกันแล้วนะคะไปค่ะ น้องวันนี้นะคะน้องแอมก็จะมาให้แม่เนี่ยพาทุกคนพี่ๆน้องๆนะคะไปสอนจูบได้เลยค่ะหลับที่หนึ่งนะคะแล้วก็จะจูบใครเราก็ต้องไปโอ๊ยแม่ลืมเอายาจูบ เราก็ต้องเดินเข้าไปนะแล้วก็นับไปเลยห้องฝั่งก็นับไป1 2นะ ห้องที่2นะ ห้องนี้ก็เดินเข้าไปเลยนะคะ ทุกคน ก็จะมียานะคะ ทุกคนยาอยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ ยานะทุกคน คนก็เดินเข้าไปเก็บโหลด นี่เราก็จะได้ยามาแล้วขึ้นแล้วนะจ๊ะแล้วก็วาร์ปไปที่บ้านผู้ชาย หรือว่าจะไปวาร์ปไปที่ไหนก็แล้วแต่แต่เราจะวาร์ปไปที่บ้านผู้ชายใช่ไหมคะน้องแอม ใช่ค่ะแม่แก้มนี่ค่ะ เราจะวาร์ปไปที่นี่นะ วาร์ปมาแล้วก็ถึงนะคะผ้า นี่นะคะเป็นคุณผู้ชายนะคะแล้วก็ต้องมอบยานะคะก็คือกดเข้าไปที่ตรง นี่นะทุกคนเห็นไหม นั่นแหละ มันจะไม่ค่อยมองเห็นนะทุกคน แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะทุกคน ก็กดเข้าไปแล้วมันก็จะมีขึ้นนะคะ ยาที่เราจะให้นางนะคะแล้วก็กดไปเลย เราจะมีวิธีเร่งนะคะวิธีเร่งให้นางกินก็คือให้ทุกคนเนี่ยกดนี้กดจูบแบบเร่งให้เขาเนี่ยจูบเรื่อยๆแล้วเขาจะ นี่นะกดตรงนี้แล้วเขาก็จะกินนะคะทุกคนแล้วเขากินแล้วก็จะมีหัวใจขึ้นมาแล้วก็ตรงเนี้ยให้ทุกคนสังเกตดูนะคะว่าจะมี ใจ คือความรักนะคะแล้วก็กดไปที่ ความนี่นะคะ กดไปตรงนี้เหมือนเดิมเลย ใช่ไหมคะทุกคนแล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้ เราสอนคนที่เล่นมานานๆก็คงจะรู้อันนี้เรามาสอนสำหรับคนที่มือใหม่นะใครอยากให้เราสอนอะไรสำหรับมือใหม่ก็มาถามเราได้เลยนะ ไปกัน แม่หนูไม่อยากเห็นพ่อกับแม่จูบกันงั้นเราก็ไปกันเลย ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย